Laser Tierra คันนี้นะครับเป็นปี 2004 นะครับจดทะเบียนตรงปีนะฮะเป็นสีดำเดิมแท้จากโรงงานนะครับราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝาก FC นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมมีรถสวยๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะฮะ
Yeah. Came at 17. Damn.
อ่ะวันนี้ มาอีกแล้วกับรถราคาหลักหมื่นที่ทุกคนรอคอยกันช่วงนี้ไม่มีรถกระบะเข้าเลยยังไงก็ FC นะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับเดี๋ยวผมหารถกระบะเข้าอยู่ผมค่อนข้างจะซีเรียสมากนะครับเรื่องสภาพแล้วผมก็จะคัดสภาพเข้ามามันมีรถที่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับที่จะเข้ามาแต่ว่าผมนะครับก็จะพยายามคัดรถให้ลูกค้าทุกเคสอยู่แล้วนะครับติดตามไว้ก่อนนะครับช่อง 168 Channel นะครับรถคันนี้เครื่องยนต์4สูบขับหน้านะครับรถราคาหลักหมื่นเครื่อง 1.8 ลิตรนะครับรถก็หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับรถสวยรถพร้อมใช้ราคามอไซค์ครับมอไซค์ก็ราคาก็จะประมาณเป็นแสนแล้วนะแต่คันนี้ผมขาย 73,000 บาทเท่านั้นครับอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนนะครับเดี๋ยวผมรีวิวแบบละเอียดนะครับว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนภายในน่าใช้มากมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยคันนี้นะฮะสำหรับรถ Ford นะครับผมบอกเลยว่า ออปชันเนี่ยค่อนข้างจะเต็มมากนะฮะเต็มกว่าแบรนด์อื่นเต็มกว่าค่ายอื่นนะครับตั้งแต่รุ่นเก่าๆเลยนะครับรถ Ford นะฮะยังไงก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูให้มันละเอียดเลยนะฮะว่ารถคันนี้น่าใช้ขนาดไหนเราไปดูรถกันเลยครับ Ford Laser Tierra คันนี้นะครับก็จะเป็นสีดำเดิมแท้จากโรงงานนะฮะรถไม่เคยเปลี่ยนสีนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะรายงานนะครับว่ารถ มันจะสวยขนาดไหนแล้วก็จะมีตำหนิตรงไหนบ้างรถน่าใช้หรือเปล่าเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ นี่ฮะเรามาดูรอบตัวรถกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องด้านหน้านะฮะคันนี้ก็ดีไซน์ของเขานะครับสำหรับรถ Ford นะครับรถ Ford เนี่ยมันน่าใช้อยู่แล้วนะฮะเพราะว่า ออปชันของ Ford ปล่อยมาเต็มมากกว่ารถแบรนด์อื่นๆในท้องตลาดออปชันมาเต็มเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารุ่นเก่าๆนะครับคันนี้ รุ่นเก่าๆก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายตำหนิให้ดูนะฮะว่ารถ มีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับคันนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างคันนี้ผมขายเพียง 73,000 บาทเท่านั้นครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับราคาหลักหมื่นเท่านั้นมอไซค์ก็จะคันละแสนละครับคันนี้แอร์เย็นมากนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับว่าห้องเครื่องมันจะสวยขนาดไหนนะครับ มาดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะฮะรถคันนี้ไม่เคยล้างห้องเครื่องนะครับ รถห้องเครื่องมาแบบนี้เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะฮะเป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับรถไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับรถหน้าเดิมนะครับสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับมันจะค่อนข้างดิบๆอย่างนี้นะฮะไม่เหมือนโตโยต้านะครับจะมี ไม่เหมือนพวกแบรนด์อื่นๆนะครับจะมีพลาสติกครอบอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ก็ ออกแบบมาได้ก็ถือว่าไว้ระบายความร้อนนะฮะมันจะไม่อบอ้าวนะครับ ห้องเครื่องสวยครับห้องเครื่องเดิมนะฮะรถไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ รถก็เป็นพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะฮะแล้วก็มีระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะฮะแบตเตอรี่ใช้งานได้ดีครับ ห้องเครื่องสวยครับเบ้าเดิมโช้คเดิมรอยอาร์คยังอยู่ครบนะครับ แก้มเดิมครับรถสวยครับ สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆ เนี่ยฮะแก้มเดิมครับแก้มเดิมจากโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์มอกก็ยังอยู่ครบนะครับที่เบ้าหัวโช้คนะครับถ้าเกิดว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยรอยอาร์คตรงนี้ก็จะหายไปนะครับอันนี้ผมให้ความรู้กับลูกค้าด้วยเลยนะครับ อ่ะถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับติดตามผมอยู่แล้วก็จะรู้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้รีวิวเพียงอย่างเดียวผมจะให้ความรู้กับลูกค้าไปด้วยนะครับผม อ่ะก็จะประมาณนี้ รอยอาร์คเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมคานหน้าเดิมนะฮะนี่เม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ครบนะฮะรถไม่เคยเจียคันหน้านะครับไม่เคยเจียแต่งนะครับ เคสนี้นะครับผมก็ได้เก็บสีกันชนหน้าให้เรียบร้อยนะครับ กันชนหน้าจะมีรอยเบียดบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตำหนินะครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสาย ดึงฝากระโปรงนะครับพอดีผมดึงแรงไปหน่อยมันก็เลยขาดนะครับเพราะว่ามันจะขาดอยู่แล้วนะครับตามอายุรถนะฮะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเดี๋ยวผม service ให้นะฮะ คันนี้ระบบไฟสมบูรณ์นะฮะ ระบบไฟสมบูรณ์ กันชนหน้าเก็บร่องรอยเรียบร้อยนะครับผมทำสีมาใหม่นะครับอันนี้ผมเก็บที่ผมเลยนะฮะผมรีวิวให้แล้วก็เก็บงานให้นะฮะ รถ fitment ดีนะครับรถสวยครับ นี่ รถบางครับตัวถังก็บางเดิมนะฮะ ตัวถังบางนะครับ นี่ฮะตัวถังบาง รถราคาหลักหมื่นคันนี้ผมขายแค่ 73,000 บาทเท่านั้นนะฮะ รถราคาหลักหมื่นผมจะได้กำไรเยอะไม่ได้นะครับ อันนี้จริงๆนะครับ อันนี้จริงๆเลย นี่ รถบางครับ รถบาง อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ารถคันนี้จะเดิมขนาดไหนนะฮะรถคันนี้ย้ำอีกทีนะครับลูกค้าบางคนอาจจะไม่เข้าใจชื่อเรียกนะครับคันนี้ก็จะเป็น Ford Laser Tierra นะฮะ Laser Ford Laser ผมก็ไม่คุ้นชื่อเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในสาย Ford นะครับแต่วันนี้ผมมีรถแบบนี้มาให้ทุกคนได้อุดหนุนกันแบบทั่วหน้านะครับราคาหลักหมื่นเท่านั้นช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดู รถก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดแบบเต็ม 100% นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะจัดการให้ดูดฝุ่นให้นะฮะเพราะว่าช่างค่อนข้างที่จะยังไม่ว่างนะครับตรงนี้เขาติดกาวนะครับมีคราบกาวนะฮะ รถไม่เคยติดแก๊สครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็สวยครับบอดี้สวยครับ บอดี้สวยงาม นี่ฮะรอยพับเดิมนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับ รอยพับเดิมจากโรงงานนะฮะ นี่ฮะ สวยนะฮะ ฝากระโปรงหลังนะครับฝากระโปรงยังเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานอยู่นะครับ มาดูด้านขวานะครับด้านขวาผมไปเก็บสีตรงนี้มานะครับ เก็บสีกันชนหลังให้ใหม่นะครับ เก็บสีกันชนหลังให้ใหม่มุมขวานะครับมุมหลังขวาเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่นะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไม่เคยชนท้ายนะครับ อ่ะ นี่ฮะฝากระโปรงหลังยังปิดนุ่มนวลอยู่นะครับ ฝากระโปรงหลังก็ยังปิดนุ่มนวลอยู่เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในนะฮะ คันนี้นะครับก็ภายในค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับก็ไม่ถึงได้เต็ม 100% นะฮะเพราะว่าเบาะก็จะมีรอยแตกลายงาบ้างนะครับเพราะเบาะเป็นเบาะหนังแท้นะครับเบาะเดิมจากโรงงานนะครับก็จะมีร่องรอยการใช้งานบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ พวงมาลัยยังสวยอยู่ครับ มีแอร์แบ็กพร้อมคู่หน้านะครับฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับจะมีแอร์แบ็กสองข้างนะครับนี่ แอร์แบ็กสองข้างครับภายในก็จะยังไม่เต็มร้อยนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะแผงประตูสวยครับแผงประตูยังใสอยู่นะครับไม่มีรอยแตกนะครับ เป็นอย่างนี้ทั้ง4บานครับ แล้วก็เม็ดอาร์คนะครับเสาประตู เม็ดอาร์คเสาประตูก็จะเป็นแบบนี้ทุกบานนะครับ นี่ฮะเม็ดอาร์คจะมีทุกบานเลย นะครับ เม็ดอาร์คยังมีทุกบานนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันนะฮะ คันนี้ผมลืมบอกไมล์เลย รถหลายปีนะครับปี 2004 ไมล์เพียงแค่ 150,000 เองนะครับ ไมล์เพียงแค่ 150,000 กิโลเท่านั้นนะฮะรถปี 2004 ออปชั่นครบนะครับกระจกนะครับก็จะเป็นกระจกปรับข้างไฟฟ้าทั้ง 4 ด้านนะครับใช้งานได้ครบนะครับแล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าปรับทัศนวิสัยไฟฟ้านะครับแล้วก็พับข้างไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันนะฮะว่ารถจะสวยขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ฝั่งซ้ายนะครับของตัวรถเสาประตูฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับก็จะมีคราบกาวนะครับเพราะว่าลูกค้าได้ใส่ยางเก็บเสียงมานะครับแล้วก็ลอกออกนะฮะรถเนี่ยรอยอาร์คเดิมตะเข็บเดิมอยู่นะครับนี่ รถอาร์คเดิมตะเข็บเดิมอยู่นะฮะ ภายในสวยครับ ภายในสวยฮะฟอร์ดน่าใช้มากครับก็จะมีลวดลายที่คอนโซลให้นะครับนะฮะ ลวดลายชุบลายน้ำมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นของเดิมจากโรงงานนะลายแบบนี้นะฮะ ออปชั่นมันจะค่อนข้างที่จะครบหน่อยนะครับ ตัวนี้ข้างหลังนะครับก็จะมีม่านหลังให้ด้วยนะครับข้อดีของ Ford นะครับคันนี้เกียร์ดีนะ ขับดี นะฮะ ก็จะมีม่านหลังให้ด้วยนะครับสำหรับตอนหลังนะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ม่านหลังไม่ใช่ไฟฟ้า อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ อ่ะโอเคครับ แผงประตูสวยนะครับ ทั้ง 4 บานเลยไม่มีรอยแตกรอยหักนะครับ อ่ะโอเคครับก็จะประมาณนี้ สำหรับเจ้า Ford Laser Tierra คันนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เป็นปี 2004 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ NA นะครับ เกียร์ออโต้ 4 สปีดนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี ระบบความร้อนปกตินะครับ รถไม่มี heat ไม่มีดันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจัดเปลี่ยนฝาหม้อน้ำไปให้ด้วยนะครับ รถผมเช็คความร้อนแล้ว ผมลองขับแล้ว ถือว่าผ่านนะครับ เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์นะครับเกียร์ออโต้ไม่มีหลุดไม่มีกระชากแน่นอน รถค่อนข้างสวยเดิมมาก เครื่องแห้งครับ ไม่มีซึม เดี๋ยวผมแจ้งราคาอีกรอบนึงนะครับ คันนี้นะครับผมขายเพียง 73,000 บาทเท่านั้นฮะ เดี๋ยวผมแถมภาษีพรบไปให้ด้วยนะครับ รถลูกค้าเอาไปก็พร้อมใช้นะครับ รถขับดีครับ รถไม่มีเครื่องเคกเรื่องระบบน้ำหายห่วงครับ เรื่องระบบความร้อนหายห่วงนะฮะ คันนี้ผมขับมาแล้วนะครับ ผมเลาะทั้งวันเลยวันนี้นะฮะ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีรถสวยๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็สวัสดีครับ